อะไรนะ
มันบอกว่ามันอ่ะพระนคร100%นะครับ ระวังด้วยส้นตีนนะครับ
เหี้ยถ้ากลัวกูไม่ไปหรอกไอ้สัตว์ กูมายืนอยู่ริมถนนด้วยไอ้เหี้ยคนเดียว
โอไปชาร์จแบตดิ โหจาน
นั่งยิ้มทำไมมันไม่ลุกขึ้น
นั่งยิ้มไหน
นั่งยิ้มตอนล้มลงไปอ่ะลุงมันไม่ลุกขึ้นนั่งยิ้มทำไม
กรรมการนับอ่ะ
เอ้ามันหมดแล้วไม่เหรอ
หมดก็หมดแล้วแต่กรรมการไม่รู้
ก็หมดเวลาเราก็นั่งนับดิไอ้เย็ดแม่มีการมาจับตอนจะเตะได้บ้าเปล่าไอ้เหี้ย
นั่นแหละ ฮะ ว่า
กติกาไม่ได้คุยไว้แบบนั้นเลย
ไม่
แต่ว่าผมมาจบอยู่แล้ว
กรรมการยังไม่รู้เรื่อง
กรรมการแบบว่าไอ้นี่เลย <coughs> แป๊บนึง ผมไม่ได้เป็นลมแต่อย่างใดนะครับผมไม่ได้เป็นลมนะผมแค่เหนื่อย <coughs> ผมไม่ได้เป็นลม ผมไม่ใช่นักมวยแล้วผมก็กติกาผมก็ต่อยตามที่เขาบอกหมดแต่ว่าผม <coughs> ตามน้ำอะไรแบบนั้นนะผมไม่ใช่นักมวยผมซ้อม10 วันแล้วร่างกายผมสูบบุหรี่มาตลอด ผมทำได้แค่นี้ผมถือว่า ผมถือว่าผมภูมิใจแล้วอ่ะ ผมภูมิใจแล้วไอ้เหี้ยน่าเสมอนักมวยเข้าใจป่ะผมภูมิใจแล้ว มันเป็นความภาคภูมิใจอ่ะ ไอ้เหี้ยนักมวยท้าต่อยต่อยบนเวทีตามกติกาเขาทุกอย่างอะไรทุกอย่างอ่ะผมภูมิใจแล้ว แล้วผมไม่ได้เป็นลมนะคือร่างกายผมเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยสุดๆคนดูดบุหรี่เป็นวัน2 ซอง3 ซองอ่ะ <coughs> แต่ผมไม่ได้เป็นไรเลยนะเนี่ย หน้าผมไม่เป็นไร <coughs> ผมทำได้เสมอ พรุ่งนี้ผมจะเดินทางบริจาคนะครับ <coughs> คือผมไม่รู้หรอกว่า คือกติกามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะแต่ผมก็เข้าใจแล้วว่า ผมเสมอผมภูมิใจแล้วผมทำให้ฝั่งธนไม่เสียผมไม่ใช่นักมวยแต่ผมขึ้นไปต่อยบนเวทีผมภูมิใจมากเลย ผมได้ต่อยเวทีอันทรงเกียรติแล้วพี่สมรักก็มาให้กำลังใจว่า <coughs> พี่วันก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ <coughs> คือผมร่างกายผมได้แค่เนี้ย ร่างกายผมได้แค่นี้แล้วผมไม่ได้เป็นลมนะคือผมเหนื่อยสุดๆแบบว่ามันมือมันไม่มีแรงขามันไม่มีแรงอ่ะแต่ก็คือ ผมไม่ได้โดนเตะจนล้มจนอะไรนะคือผมเหนื่อยสุดๆเข้าใจไหม ผมเหนื่อยสุดๆแต่ผมภูมิใจแล้วที่ว่าผมว่า <coughs> ผมใจกล้าผมภูมิใจในตัวเองพ่อแม่ก็ภูมิใจว่า เราโอเคอ่ะ นักมวยท้าเราต่อยเราขึ้นเวที แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะไปเป็นหมูให้เขาเชือดเวลาหมดกรรมการก็ไม่เป้งไม่เข้าใจ คือการต่อยมวยเนี่ย มันต้องร่างกายฟิตพร้อมนะ4 นาทีนี่ใครว่าไม่เหนื่อยโคตรเหนื่อย <coughs> ผม ทำเต็มที่ได้แค่นี้ครับ ผมไม่ใช่นักมวยอะครับ แต่ถ้าถามว่า ถ้าลองแบบว่า <laughs> ถ้าลองต่อยมวยกงผมว่า ผมได้กว่าเพราะผมไม่รู้กติกาอะไรมั่งกติกาอะไรมั่ง แต่ก็ ผมไม่ได้หลับผมไม่ได้น็อกผมไม่ได้คือที่ผมล้มลงไปตอนนั้นคือผมเหนื่อยสุดแล้วแล้วเวลาหมดแล้วผมก็เลยนั่งลงไป แต่มันไม่ใช่มาเตะผมล้มเตะผมยังไม่เป็นไรเลยยืนได้อะไรได้ทุกอย่างเนี่ยยกขาได้คือผมไม่ได้แตกไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยไง แต่ผมเหนื่อยสุดๆ ที่เห็นภาพผมนอนที่เห็นภาพผมนอนอยู่นั่นคือผมเหนื่อยหายใจหายใจไม่ใช่เป็นลมครับไม่ได้เป็นลม เวอร์ข่าวออกเวอร์ ผมทำให้ฝั่งธนไม่เสียเนี่ย นักเลงต่อยกับนักมวยเนี่ยฝั่งธนไม่เสียฝั่งธนไม่เสียเนี่ย <coughs> ผมภูมิใจแล้ว <coughs> ผมภูมิใจแล้วแล้วพรุ่งนี้ ผมจะเดินทางทำบุญให้พวกเด็กดอยเด็กกำพร้าทุกมูลนิธิ
นี่ไงเขาก็เก่ง
ไม่รู้อะ
เขาก็เก่งแบบกันเลย
ไม่กลับห้องแล้ว
ยังเหนื่อยไม่หายเลย
เป็นไงเหนื่อยไหมบอกเราชกมวยแล้วมันไม่ออกอาวุธ
โอ้ ออกอาวุธอะไรมันหมดแรงอ่ะ
ไม่ใช่ถ้าออก
ก็
อ๋อ
ตอนจะเตะได้กรรมการก็ห้าม
นี่ ที่ไหน
พี่เห็นรูปไหมล่ะ ก็
ใช่เห็นอยู่ก็ขึ้นนี่ขึ้นไปเป็นเวทีขึ้นไป
กรรมการอยู่ดีๆมาห้ามได้ยังไงไม่รู้
ไม่ได้ ล็อกจะตายห่าแล้วมึงหงายแล้วอ่ะ
เนี่ยล็อกตอน
ก็รู้แล้วก็
ล็อกแบบว่าเขาหายใจไม่ออกแล้วอ่ะ
ที่พี่บอกว่าล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยพอเข้าคาปุ๊บลาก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 มาทำมุมแดงเราอะ
กรรมการดันออก
กรรมการเจ็บมันแกะออก
กรรมการมาดันได้ยังไงผมยังงงเลยคือกติกาแม่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
ช่างมันช่างมันช่างมันมันจบไปแล้ว
ช่างมัน จบไปแล้ว
มันจบแล้วเราฟันศอกมันได้ก็จบแล้ว
ฟันปะไม่ได้ฟัน
แต่คือ
ฟันดิ
แตก
กงเมืองมิน
เอาเตะ
แตก
กงเมืองมินแตกไหมกงเมืองมินผมไม่รู้นะแต่ผมเห็นตาตรงนี้เขา ม่วงตรงนี้แตก
แตกมันโดดมันเอาวัสลินทา
มันเป็นรอยเฉยๆมั้ง
<coughs> ผมเห็นเขาแตกครับ
ไม่เป็นแผลไม่เป็นถลอกมันไม่น่าจะแตก
วัสลินทา
ไม่น่าจะแตก
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมครับ ถ้า อันนี้ผมขอตอบคำถามทุกคนนะถ้า ผมไม่ได้โจมตีแล้วนะ ครับพี่สอง พอดีผมแบตหมดครับพี่สองเดี๋ยวผมกำลังจะโทรไปครับเดี๋ยวผมชาร์จแบตอยู่ครับพี่สองรอแป๊บนึงครับ <coughs> แบตผมหมดครับ
ไลฟ์สดไม่ได้เหรอ
<coughs> ผมไม่ได้เจ็บตัวแต่อย่างใดเลยครับ
แต่บอกตรงว่า
ถามว่าเตะขาผมเข้าไหมมันก็มีรู้สึกคันๆนะ
ไม่ใช่ บอกไว้ว่าทุกอย่างจบนะโบ
ทุกอย่างผมจบ
จบแล้วก็แต่ว่า กงบอกแฟนกงว่าอย่าออกมาโพสอะไรอีกแล้วกัน
บอก
เพราะว่าเมื่อกี้เขาไปอ่านมา
บอก
เพราะทางผมได้บอกทางฝั่งผมแล้วว่า
บอกเมียด้วย
เราจะ เราบอก บอกเมียให้เราโพส
ไม่ดีเฮียมัน
คือ
จบไปแล้ว
คือกงเมืองมินเนี่ยดังได้เพราะต่อยกับผมนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่อย่าพูดอย่างนั้นคือ อย่างน้อยเขามีสปิริต
อย่างน้อยก็มีสปิริตหน่อยนะมีสปิริตหน่อยนะว่ามาว่าผมเก่งแต่ในรูอะไรผมไปต่อยเวทีรามอินทราแถวมีนบุรี กติกาก็กติกามวยไทยไม่ได้เป็นกติกาอะไรของผมเลยทุกอย่างนี่คุณได้เปรียบผมหมดนะ <coughs> ผมอย่าออกมาโพสอะไรใส่ผมอีกเพราะผม
ไม่โพสแล้วขอแค่นี้
<coughs> ผมขอให้มันจบลงไปนะเพราะ เมียกงเมืองมินจะมาพูดอะไรแบบเนี้ยคือแบบว่าเป็นผู้หญิงส่วนอยู่ผู้หญิงอย่ามาทำแบบว่า คือมากระแทกผมแล้วให้ผมหลอกไปด่าอย่างนี้เพราะผมเป็นนักเลงนะคือผมพูดง่ายๆเลยผมเป็นจิ๊กโก๋อะไรประมาณเนี้ย
เมียผมก็นักรบเหมือนกันนะ
พี่สองครับเดี๋ยวผมโทรหาครับแป๊บเดียวครับผมชาร์จแบตครับเฮ้ย ให้อู้ชาร์จแบตดิ บอกพี่เดี๋ยวโทรหาพี่สอง
จริงๆไม่น่าโพสต์ออกมาหรอก
ไม่เป็นไรเราบอกเดี๋ยวบอกกงเราบอกกง
ผมทำดีที่สุดคือไม่เสียเด็กฝั่งธนก็พอครับนี่คือที่ปฏิบัติ มันแตกหมดเลยป่ะ
ใช่
ไอ้กงแตกตรงนี้
แตกตาหน่อยเนาะ
ครับ
อันนั้นแหละตัวผลแพ้นะไม่เป็นไรถือว่าเราวันนี้เราได้ร่วมมันทำบุญ
วันนี้ผมได้ทำบุญแน่นอนครับเพราะพรุ่งนี้ผมตั้งใจ
น้อยคนที่เจ็บตัวแล้วทำบุญด้วย
ให้เนพูด
ใช่ก็มีน้อยคนหรอกครับที่เจ็บยอมเจ็บตัวแล้วทำบุญด้วย นะครับผมก็ขอ
บอกพี่วันยัง
เนี่ยเบอร์
ขอให้ภรรยาของกงนะครับเลิกออกมาโพสต์นะครับว่า นี่ไงหมากระเป๋าที่มึงว่าอะไรเงี้ยอย่ามาโพสเลยเพราะว่ากงมันก็มีมารยาทในการเดินมาจับมือโป้นะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยว
แล้วไม่ให้ ทำอะไรผมได้แค่ผมเหนื่อย
จบมึงก็ไม่ต้องพูดไม่ใช่
ผมก็ไม่พูดแล้วเหี้ยพูดแล้วขึ้น
คือกงอ่ะ มันก็ออกมา แสดงมารยาทในการจับมือโป้เราก็เห็นตรงนั้นแล้วปุ๊บเราบอกโป้
ได้ดิ
เราก็จบกับเขาแล้วนะอย่าไปนี่อีก ตอนนี้โป้
ดูหน้าผมนะหน้าผมไม่ได้เป็นแตกอะไรเลยนะ
ไม่ต้องเกี่ยวแผลไอ้สัตว์ไม่ต้องเกี่ยวแผลเกี่ยวว่าตรงเนี้ยกงกับโป้จบไปแล้ว จบเลยกอดกันแล้วลูกผู้ชายที่โกคำพูดเป็นคำพูด อย่าไปอย่าแล้วก็อย่ามีใครมาเป็นมือที่สามในการได้ในการปั่นนะเพราะเราไม่หลงเหลี่ยมหรอก เพราะเราเป็นคนหลงทาง
ไม่หลงเหลี่ยมอะไรหลงทาง
หลงนี่
ก็คือ